ฮัลโหล สวัสดีมิตรรักแฟนเพจตู้ฟ้าชาลี ขอเสียง
เสียง
โอ้ยเสียงจะเป็นอะไร วันนี้นะคะท้องกว้างนะคะ
ท้องกว้างเหรอ ไม่ได้ท้องเปล่าอ่ะ
ไม่ท้องกว้าง
อ๋อท้องกว้าง
พูดถึงท้องกว้างนะท้องกว้างกับพี่ขาวนะคะวันนี้เราสองคนเดินทางกันอีกแล้ว
ใช่วันนี้มีเขาเรียกอะไรนะภารกิจสำคัญ
ใช่ ภารกิจใหญ่ยิ่งใหญ่
ใหญ่
ยิ่งใหญ่มา 2-3 วันแล้ว ซึ่งเหนื่อยและหนักมากๆนอนน้อยมากๆนะคะและซึ่งภารกิจในวันนี้ก็คือเราจะไปออกงานอีเวนต์ครั้งแรกกัน
อ่า
อีเวนต์ก็คือเป็นการจัดเลี้ยงภายในบริษัทนะ
ใช่
และเขาจ้างหมาล่าเราเหมาหมาล่าเราไปออกเลี้ยงในงาน โอ้โหนี่เป็นการออกงานครั้งแรกของเราเลยอะไม่ธรรมดานะเว้ยฉันใช่เอ๋ย
ใช่แล้วดูของข้างหลังเลย
พัง
ยกร้านมาอีกแล้ว
ยกร้านมาอีกแล้วไม่ว่าจะขนาดไหนก็แล้วแต่พี่ก็จะต้องขนอยู่ดีทุกอย่างจำเป็นเสมอ
แอลกอฮอล์ 95ครับ300
ประมาณนี้ ทุกอย่างจำเป็นเสมอนะคะไม่มีอะไรที่เราไม่จำเป็นขนหมดโต๊ะกี่ตัวที่อยู่ที่ร้านขนหมด เอามาให้หมด นะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำเสิร์ฟ250เสิร์ฟ
ทั้งหมดกี่ไม้บอกยัง
ทั้งหมด850ไม้ นะ850ไม้250เสิร์ฟนะคะที่เขาจะให้เราเสิร์ฟในครั้งนี้โอ้โหแค่คิดว่าจะต้องตัวเองจะต้องเสียบหมู300ไม้ภายใน1วันเมื่อคืนฉันไม่ได้นอน นะคะแต่ไม่ยังไงไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก่อนออกจากบ้านหน้าต้องเต็มไปก่อน <laughs> เพราะหลังจากนี้ฉันจะหน้าเมือกแล้วนะคะคนขับพร้อมไหม
พร้อมครับผม
เราก็พร้อมแล้ววันนี้รับรองได้ว่าบันเทิงอย่างแน่นอนนะไม่รู้ว่าเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ครบถ้วนหรือเปล่าแต่เราจะทำได้ดีที่สุดนะครับผม
นะ โอเคไป
พร้อมหรือยังอยากใช้
พร้อม
ขอกำลังใจหน่อยนะคะ
เอาละไปกันเลย
Let's go
ถึงแล้วครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานบริษัทลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่ง
อืม
ทางทีม Organize นะคะของทาง Good Time Service เนี่ยก็ได้
ของใครนะทีมอะไรนะ
Organize ของทาง Good Time Service ค่ะ
บริษัทอะไรครับเนี่ยเป็นบริษัท
เป็นบริษัททัวร์และเป็นบริษัท Organize ด้วยค่ะนะคะ
อ๋อ
รับจัด อีเวนต์จัดทัวร์ทั่วราชอาณาจักรจักรค่ะ
<laughs>
<laughs> รับจัดงานด้วยนะคะรับจัดงานด้วยซึ่งงานปีใหม่ของเขานะคะก็ได้ทางบริษัทลูกค้านะคะก็ได้เชิญทางกู๊ดไทม์เซอร์วิสนะคะได้ร่วมมือกับทางกู๊ดไทม์เซอร์วิสเนี่ยได้มาทำการจัดเลี้ยงให้นะคะ <laughs> แล้วก็ทางกู๊ดไทม์ก็ได้จ้างเรามา
ตอบ
ทำการแจกหม่าล่านะคะ250เอ้ย850 ไม้ นะคะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะที่เลือกเราได้
ไม่ขอบคุณกูถาม
ไม่ ไม่พูดอย่างนั้นลูกค้าจ่ายเรา
นี่เดี๋ยวให้ดูของก่อน ตอนนี้นะครับนี่ครับของ
เยอะมาก
แน่นทุกอนูครับผม
ไม่มีอะไรไม่แน่นครับ
ไม่มีอะไรไม่แน่นเลยฮะ
ไม่รู้ตรงไหนหายใจเลยครับตอนนี้
เดี๋ยว ตอนขึ้นไม่ได้ขึ้นโชว์
ใช่
เดี๋ยวเราลงโชว์แล้วกัน
แต่ตอนเราลงโชว์ปะเดี๋ยวเรากางออนนิ่งก่อนจะได้รู้ว่าจะเอายังไง
ไป เริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่มย่างแล้วนะครับทันไหมครับคุณนุชครับ
ไม่รู้ครับตอบไม่ได้เลยครับว่าทันไม่ทันนะครับ
ตอบไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจัดร้านเสร็จแล้วนะครับเสร็จหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องเริ่มย่างแล้ว
ไม่รู้แต่ต้องเริ่มย่างตอนนี้ต้องย่างแล้วตอนแรกเราคิดไว้ย่างจะย่างตั้งแต่เที่ยง เที่ยงไม่เสร็จนะฮะ
ไม่เสร็จนะ
จัดไม่เสร็จเดี๋ยวหาไฟเดี๋ยวลืมนู่นเดี๋ยวทำนี่
ครับ
งงไปหมดเลยครับ ตอนนี้นะเตาแรกเราขึ้นแล้ว
มาแล้วตาแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เปิด2เตาครับวันนี้
เตาด้วย
เหมือนพัดลมมันไม่ค่อยได้ยินเนาะแต่ว่ามันติด
ไฟฝั่งนู้นไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ
ตอนนี้ย่างมาได้เกิน 80% แล้วนะ
ใช่
เกิน 80% แล้ว
เกิน 80% แล้วค่ะต้องขอบคุณมือย่างอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
<laughs> เออ
คือนุชอะมัวแต่เสียบนู่นเสียบนี่เพิ่มเติมเพื่อให้พอกับจำนวน
อืม
ให้พอจำนวน850ไม้เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่เราต้องมาทำใหม่ที่ร้าน
อืม อืมเอาหลบๆครับผมมีลูกรักต้องดู
นะคะ
ผมมีลูกรักต้องดู
เลยไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรนะคะแต่หลังจากนี้มันจะเป็นหน้าที่ของผมแล้ว
ตอนนี้กำลังทำแล้วทาซอสแล้วใช่ไหม
ทาซอสแล้วเพราะว่าได้เวลาที่เราจะต้องลุยแล้ว
โอเค โอเคครับผม
นะคะ ไปกันต่อ
ที่ท่านได้ทำการลงทะเบียนแล้ว เราจะมีในส่วนของคูปอง
คูปองให้
ซึ่งคูปองเนี่ยนะคะจะเป็นทั้งหมด2ส่วน
สองส่วนส่วนแรกก่อนเลย
นะคะ หนึ่งส่วนจะเป็นในส่วนของคูปองที่มีทั้งหมด7ร้านค้า
ถูกต้อง
นะคะชื่อมาก
ขึ้นชื่อค่ะ
นะสามารถติดตามเขาได้ในเพจของเขาได้เลย
ถูกต้อง
นะคะ
ดูต่างโลกชอบรวมรักทุกคนละมาจากความไมตรีรำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม
ไปแล้ว
ว้าว
เฮ้
ชิงช้าสวรรค์ของพี่ชี่
ย ขายหมดแล้วมาล่าเย
วัน้นี้เรามา
มา
เสิร์ฟความอร่อยให้กับลูกค้าที่แถววิภาวดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยอุ้ยเขาหยุดอ่ะ
อ๋อมีคนขึ้น
แล้วก็เราขายหมดแล้วเราแจกหมดแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือ
แจกหมด
วู้ วู้ วู้เป็นเสียวเหมือนกันนะเว้ยเว้ยป๊าป๊าไปแกว่ง
โอ้แกว่งอะไรขนาดเนี้ย
แกว่งป๊าป๊า
นี่นี่
เราแจกเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง เล่นชิงช้าสวรรค์แล้ว
เก็บ อ่า
แล้วเราก็เก็บได้ส่วนหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เหลือแค่ขนของขึ้นรถอย่างเดียว
แต่ก็น่าจะสบายกว่าตอนมาแล้วนะเพราะว่า
ใช่ของไม่หนักแล้ว
ของหมด เออ
อันนี้เดี๋ยวเราเหลือเคลียร์น้ำแข็งอุ้ยทำไมมันแกว่งจังเลยอะ กลัวมันกันนะเนี่ย คือเราไม่ได้เล่นชิงช้าสวรรค์มาตั้งแต่ ตอนน้ำหนักเยอะอะ
แล้วเดี๋ยวนี้ชิงช้าสวรรค์มันแคบแค่นี้เหรอเนี่ย
ใช่แล้วดูดิ
ปกติเรานั่งได้เลย เดี๋ยวนี้ชิงช้าสวรรค์มันเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
หรือว่ายังไงวะ
ฮะ
หรือว่ามันต้องซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
มันต้องนั่งเนี่ย
ซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ต้องนั่งกันนี้อ่ะ
อะไรมันต้องซ้อนอย่างเงี้ย
ต้องนั่งแบบนี้
เราเหมือนเราย้อนวัยเด็กมากเลยอ่ะแล้วแต่เรายังไม่ได้กินสายไหมเลย
โอ้เมื่อกี้เราไปถ่ายเขาให้อยู่เดี๋ยวเขาไม่เอาครับมันหวาน
หรอ เราไม่ได้กินสายไหมเลยแต่วันนี้หม่าล่าเราขายดีมาก
ขายดีมีคน
เชื่อไหมหมูกับไก่ออกน้อยกว่าของที่เราเตรียมมา หมายถึงว่า
อ่า
ไส้อะขายดีมาก
อ่า
พวกไส้พริกหยวกหมูแดงขายดีมากแล้วคิดว่าเราเบสอะก็คือเป็นหมูกับไก่ใช่ไหมแต่คนอะไม่ค่อยเลือกเลยไปเลือกไส้เลือก
อ่า อืม
ของที่แบบ
เอาของแบบของที่แบบไม่ค่อย
ไม่ค่อยเห็นน่ะ
เห็นนะไม่ค่อยเห็นอ้าวหมดแล้ว
เย้หมดรอบแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้
หมดแล้ว
เก็บร้านต่อ
เก็บร้านต่อ
อ๋อ นี่เป็นการบอกโค้ชเวลาเต้นเหรอ อ๋อ
คุณเดียว
ตัวเดียว เขาเรียกอะไรนะอันนี้เป็นตัว first เหรอ
หม่าล่าชาลีกลับมาร้านแล้วครับ ตอนนี้ตี 1พอดี
ก็ต้องมาเคลียร์ร้านก่อน เอาของลงร้าน
ของลงร้าน
ก่อนที่จะไปนอนต้องเอาของลงร้านก่อนนะครับผม
เป็นไงบ้างครับไปขายของวันนี้สนุกไหม
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยแบบ
สนุกเหรอเหนื่อยไหมเหนื่อยเหรอ
มันครบรสเลยอะแต่พอได้ไป
อืม
ออกงานแบบเนี้ย สนุกมาก
สนุกเนาะเออเราก็สนุก
มันได้คิดตลอดเวลา มันได้แบบ มันได้วางแผนอะ
อืม
มันไม่ได้แบบว่าทำงานแบบจำเจเหมือนแบบ
อืม
ที่เราขายหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมัน joy มากแล้วเราได้ไปเจอเพื่อนนะยิ่ง joy เข้าไปใหญ่
อืมอันนี้เป็นงานนี่คือเป็นงานเพื่อนนะเป็นงานเพื่อนจ้างเพื่อน่
งานเพื่อน ใช
มีบริษัททำทัวร์ทำอีเวนต์
ทำอีเวนต์รับจัดอีเวนต์ก็ยังไงก็ฝากกูไทม์
อืม
อืมไม่ต้องไปให้เข้าหรอก
สวิตไว้ด้วย เพราะว่าถ้ากูทำได้ยังไงเราก็อาจจะมีหวัง
อ่าโอเคอ่างั้นโปรโมทเลยครับ
อ่ะ ยังไงฝากว่าใครบริษัทไหนอยากจัดเลี้ยงบริษัทนะคะหรือว่าจัดท่องเที่ยวประจำปีเนี่ยก็
อ่า
ฝาก Good Time Smile Service ไว้ด้วยนะคะถ้าอยากจัดงาน อีเวนต์หรือว่าท่องเที่ยวประจำปี
ถ้าไม่อยากจัดเองเนาะถ้าไม่อยากจัดเอง
ไม่อยากจะไม่อยากเหนื่อยเนี่ยก็ฝากกูทำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วย
เออ
นะคะยังไงกูทำเอ้ยลงพื้นที่ที่โฆษณาแล้วนะหมาล่าเขาเชิญชวนแล้วนะครับ ยังไงฝากหมาล่าด้วยนะคะหรือว่าใครอยากจะ
อืม เออถ้าใครอยาก
เอาหมาล่าของเราไปจัดเลี้ยงก็เราก็ยินดีนะคะ
อืม อืมในโซนแบบกรุงเทพเนี่ยได้เลยเนาะ
ยินดี กรุงเทพได้เลยช่วงนี้
อืม
มันเป็นแบบ
เทศกาลปีใหม่เนาะ
เทศกาลใหม่ๆยังไงก็เรารับทุกเทศกาลนะคะ
อืม อ่า
มาได้เลยหรือว่าจะสั่งหน้าร้านเรียกไลน์แมนมารับ
อ่า
ก็ได้นะคะแต่ขออนุญาตบอกให้ล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
ก็คือทักไลน์เรามาแล้วเดี๋ยวเราส่งเมนูไปแล้วก็เลือกเลยเลือกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราย่างให้พอย่างเสร็จแล้วก็ส่งไลน์แมนมารับ
ใช่เลือกได้เลย ส่ งเรียกรถมารับได้เลยเพราะว่าเราให้ราคาหน้าร้าน
เออเออเรียก อืม
นะคะหรือว่าถ้าจะให้เราไปจัดงานนอกสถานที่เนี่ย ก็บอกเราล่วงหน้าได้อาจจะแบบมีค่าน้ำมันนิดหน่อย
อ่าก็ทักมาอืม อ่า
นะคะแต่เราก็คุยราคากันก่อน
อืม
นะจ๊ะเราก็ยังชอบความตื่นเต้นกันอยู่
อืม
นะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากร้านหมาล่าชาลีสัญจรเพราะอยากสัญจรมาก ตอนนี้อยากสัญจรสุดๆนะคะยังไงเราก็อยากไปในทุกที่ก็ยังไงฝากหมาล่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้เห็นเบื้องหลังของการทำงานของหมาล่าชาลีแล้ว
อืม นะ อ่า
ว่าสนุกม่วนจอยขนาดไหนนะคะโอเค สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ร้าน เพื่อที่จะกลับมาขายเหมือนเดิมในวันพรุ่งนี้
คืนสู่สภาพเดิม
ใช่ นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปขนของกันต่อเลยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้หลายท่านอาจจะได้เป็น มีความสุขไม่มากก็น้อย
อืม
แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ไปขนของ
ไปเคลียร์ร้านกันก่อนไปเคลียร์ร้านกันก่อนไปเคลียร์ร้านกันก่อน
ยังไม่ได้นอน